2 ทุ่มวันนี้นะครับ หน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับ ที่เวทีมวยกองทัพอากาศธูปะเตมีย์นะครับผม ก็ผ่านไปเกือบทุกคู่แล้วสำหรับคู่หลักๆในรายการนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสรุปหน้าตาชั่งให้ได้ทราบกันนะครับผม พรุ่งนี้ก็ศึกมวยดีวิถีไทยครับผม ก็มาคู่แรกตั้งแต่เที่ยงตรงทางพรายทีวีนะครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงช่อง 8 นะครับ ตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่งเนี่ย ก็ได้ดูตั้งแต่คู่ที่ 2 ถึงคู่สุดท้ายเลย ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าเวลาจะเหลือหรือเปล่า แต่ก็ได้เชียร์กันยาวๆเลยนะครับผม อ่ะ วันนี้ผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากเช่นเคยนะครับ สำหรับ 4 คู่นะครับที่แฟนมวยเขาดูเขาเชียร์กันนะครับ เปิดหัวด้วยอนุวัฒน์ พุทธประชาชื่นนะครับ 117 ปอนด์ ต่อ 2 ปอนด์ให้กับทางด้านใจเพชรพัชรายิม 119 ปอนด์ ใจเพชรนะครับก็มาขาดไปประมาณจุด 8 นะครับผม ส่วนทางด้านอนุวัฒน์นะครับมาลดไปประมาณจุด 2 นะครับผม ก็น้ำหนักนี้ก็ไม่มีปัญหาทั้งคู่นะครับ รูปร่างจะอยู่ที่ใจเพชร สูงยาวเข่าแหลม แต่ก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของหนักแรงอนุวัฒน์ต้นๆ 3 ยกผมมองว่าน่ากลัวกว่านะ ในเรื่องของการผ่านมวย เรื่องกระดูกนะครับผม แล้วก็ความ เขาเรียกว่าความเจนจัดบนเวทีนะ ผมยังชอบที่อนุวัฒน์ต้นๆนะ มีลูกเตะขาต่อยหมัดนะครับผม ก็น่าลุ้นน่าเชียร์ไปก่อนละกัน ส่วนคู่ที่ 2 นะครับ ยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพล 102 ปอนด์ เจอกับโรบอคอป ส.สุวรรณรันนะครับผม คู่นี้ก็มาขาดทั้งคู่เลย โรบอคอปขาดจุด 9 ทางด้านยุทธจักรขาด 1 ปอนด์นะ โอ้ มาผ่านสบายเลย เท่ากับว่าชกพิกัด 101 ทั้งคู่แหละนะครับผม โรบอคอปก็เคยชนะน็อกยุทธจักรมานะครับผม แต่ดูแล้วตอนนั้นกับตอนนี้ผมมองว่ายุทธจักรดีขึ้นนะ ล่าสุดชนะเจ้ากะเหรี่ยงไทยมา ผมมองว่าใช้ได้เลย มีดักบวกดักศอกดักเตะนะ ผมมองว่าดูแล้วน่าจะเรียนรู้มา น่าลุ้นยุทธจักรละกันนะ อาจจะเสียวๆหน่อย แต่ผมมองว่าดักบวกดักแลกแรงๆ ผมว่าสภาพร่างกายชั่วโมงนี้ยุทธจักรจะดูดีกว่า ส่วนคู่ที่ 3 ครับ สามดาว NF ลูกสวนมวยไทย 132 เจอกับชูธงเกียรติฉัตรชัยครับผม คู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ชูธงมาเข้าเวรแทน ก็เลยขยับน้ำหนักขึ้นมาเป็น 132 ชูธงมาขาดไปจุด 5 นะครับ ส่วนสามดาวนี่ไม่ยิ่งมาสบายเลย มาขาดไป 1 ปอนด์นะครับผม ก็รูปร่างอาจจะไม่ต่างกันมากนัก เพราะว่าชูธงก็ใหญ่ยาวรู้กันอยู่แล้วนะครับ ส่วนสามดาวนี่ก็ 170 กว่าๆนะ ผมก็มองว่าในเรื่องตรงนี้เนี่ยอาจจะเสียเปรียบก็จริง แต่ในเรื่องของแรงปะทะผมมองว่าสามดาวไม่เสียเปรียบเลย ต้นๆมีลูกเตะขาต่อยหมัดสไตล์ 3 ยก ผมว่าน่าลุ้นน่าเชียร์ไปก่อนละกัน มีโอกาสซื้อขายได้ออกตัวได้ลุ้นวูบวาบก่อนนะครับ ส่วนคู่เอกจรวดศึก สจ.วิชิต แปดริ้ว 142 เจอกับก้องกุลา จิตรเมืองนนท์ 142 เท่ากันนะครับผม คู่นี้ก็มาชั่งครั้งเดียวผ่านทั้งคู่ ก้องกุลาขาดไปจุด 5 จรวดศึกขาดไปประมาณจุด 7 นะครับผม คู่นี้ก็น่าสนใจตรงที่พิกัดเนี่ย 142 เนี่ย ก้องกุลาเนี่ยต้องบีบมาถึง 4-5 โลแล้วนะ ส่วนจรวดศึกเนี่ย โอ้ มาทำแค่ 1-2 โลเอง เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยยังชก 136 37 38 ยังได้นะ ก็ในวันนี้มาชก 142 ผมมองว่าแรงปะทะตรงนี้เนี่ยเป็นรองแน่ๆ แล้วก็ชั่งกลางคืน ชกตอนเที่ยงพรุ่งนี้ผมมองว่าเวลาพักฟื้นเยอะมากๆ สำหรับก้องกุลา ผมมองว่าถ้าฟื้นเนี่ยทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วก็มีลูกเตะแรงๆนะ ผมมองว่าชั่วโมงนี้ก้องกุลาน่าลุ้นน่าเชียร์เลย เอาฝากไว้ 4 คู่พรุ่งนี้นะครับผม ก็มีทางด้านอนุวัฒน์นะครับ มียุทธจักร มีสามดาว เอฟลูกสวน แล้วก็ก้องกุลา จิตรเมืองนนท์นะครับผม นี่ก็เป็นมวยรักมวยชอบที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับผม ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ YouTube Muaythai2000 ด้วย รวมไปถึงเพจ Facebook Muaythai2000 เช่นเดียวกันนะครับผม เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ